สวัสดีค่ะ เจน แคทนิสพีเจ พบกับช่วงคาดการณ์ฟีเจอร์ Player of the Week หรือนักเตะยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ และ ICONIC Moment ที่จะมาในวันพฤหัสที่ 24 กุมภาพันธ์นี้นะคะ เราไปเริ่มคาดการณ์ฟีเจอร์นักเตะฟอร์มดีๆกันก่อนเลยค่ะ ตำแหน่งผู้รักษาประตูมี 2 คนด้วยกันค่ะ คนแรก ลาฟง เซฟไปถึง 8 ครั้งในเกมที่พบกับปารีส รวมถึงเซฟจุดโทษของพี่เนย์มาร์ได้ด้วยนะคะ พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่ 2 คอนซิยี่เซฟไป 8 ครั้งในเกมที่พบกับอินเตอร์มิลาน พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match ถัดมาในตำแหน่งกองหลังบ้างนะคะ คนแรก ลูดิเกอร์ ถึงจะยิงประตูไม่ได้และก็ไม่มีแอสซิสต์แต่ภาพรวมในเกมรับดีมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าปะทะ การตัดบอล การจ่ายบอล และมีส่วนสำคัญทำให้เชลซีนัดนี้นะคะ ไม่เสียประตูค่ะ คนที่ 2 คอนสแตนตินอส ซิมิกาส แบ็กซ้ายจากลิเวอร์พูลจัดไป 1 แอสซิสต์ คนที่ 3 เซนบิลลี่ เซนเตอร์แบ็กสัญชาติออสเตรเลีย ยิงไป 2 ประตู ถัดมาดูในตำแหน่งของกองกลางบ้างนะคะ คนแรก โอฮานซานเซต มิดฟิลด์ตัวรุกของบิดเบา ยิงไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ คนที่ 2 บูโน่เฟอร์นันเดส ของแมนยู ยิงไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ คนที่ 3 อานาลเดนจูมา ยิงไม่แบ่งเพื่อนเลยนะคะ จัดไป 3 ประตู ถัดมาในตำแหน่งของกองหน้านะคะ คนแรก ชูโปโมติง ยิงไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ จริงๆ แล้วในเกมนี้นะคะ พี่เลวานโดดเด่นกว่าค่ะ คือยิงไป 2 ประตู แต่พี่เลวานเนี่ยเพิ่งมาเป็นฟีเจอร์เมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ เจนเลยเลือกคนที่โดดเด่นรองลงมานะคะ คือชูโปโมติงค่ะ คนที่ 2 ยอกอสเกียคูมาคิส หน้าเป้าของเซลติก ยิงไป 3 ประตู คนที่ 3 โอบาเมยอง สัปดาห์นี้กดแฮตทริกในสีเสื้อใหม่ บาร์เซโลนาไปเลยค่ะ คนที่ 4 แฮร์รี่เคน ยิงไป 2 ประตูในเกมบิ๊กแมตช์ที่สเปอร์เชียนชนะแมนซิตี้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บไป 3 ประตูต่อ 2 คนสุดท้ายค่ะ เบนเซม่าจัดไป 2 แอสซิสต์กับอีก 1 ประตู ในส่วนของฟีเจอร์นะคะ เจนก็คาดการไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ต่อไปเราไปคาดการณ์ iconic moment กันต่อเลยค่ะ สัปดาห์นี้ Iconic ตัวใหม่ใครจะมานะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 4 คนแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราไปเท้าความหลังกันก่อนเลยค่ะ เมื่อช่วงเดือนธันวาที่ผ่านมามีการอัปเดต Iconic เข้ามาใหม่ 3 ตัวใช่ไหมคะ คือคันนาวาโล อันฟอนโซเดวี แล้วก็เอโต ซึ่งอัปเดต Iconic ครั้งนั้นตัวที่เด่นของแพ็ค New Update นะคะ ก็คือเอโตใช่ไหมคะ พี่โคเขาก็เลยเอาเอโตมาให้เปิด เป็นแพ็คสุดท้ายของแพ็ค New Update ครั้งนั้นค่ะ ส่วน New Update ครั้งนี้มี Iconic มาใหม่ถึง 6 คนด้วยกันค่ะ ซึ่งตัวที่เด่นที่สุดของแพ็ค New Update ครั้งนี้ ทุกคนคิดว่าใครกันคะ แต่เจนคิดว่าทุกคนก็น่าจะคิดเหมือนเจนใช่ไหมคะ ก็คือไอแมงสาบด็อกบา เพราะฉะนั้นแล้วเจนเลยคิดว่าพี่โคน่าจะเอามาให้เปิดเป็นคิวสุดท้ายของ New Iconic ครั้งนี้แน่เลยค่ะ สัปดาห์นี้ด็อกบาก็ตัดไปเลยค่ะ และ 2 คนก่อนหน้านี้เนสตากับซาลิฮามิชิกก็ตัดออกไปเลยค่ะ ก็จะมีอยู่ 3 คนที่เหลือนะคะ ว่าใครจะมาในอาทิตย์นี้ เจนขอเลือกอันเบิร์ตเฟรันค่ะ เหตุผลจะบอกตามหลังนะคะ ส่วนอันเบิร์ตเฟรันจะมาคู่กับใคร เจนขอไปที่พี่เป๊ปค่ะ เป็น Iconic บาซ่าที่มาให้เปิดในจำนวนน้อยครั้งมากเลยนะคะ อีกคนคือโยฮันคาร์ฟค่ะ ถือว่าเป็นตัวทีเด็ดของแพ็ค Iconic Moment บาซ่าเลยนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมามี Iconic มาให้เราเปิดถึง 2 แพ็คด้วยกัน ถ้าเพื่อนๆจำได้ว่าใกล้ๆสิ้นปีที่แล้วมีข่าวว่า eFootball 2022 เนี่ยจะมาให้เราได้เล่นใช่ไหมคะ ภาค 2021 เนี่ย พีโคเขาก็ทยอยปล่อย Iconic มาให้เราเปิดสัปดาห์ละ 2 แพ็ค 2 แพ็ค 2 แพ็คนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่า นี่ก็ใกล้จะช่วงภาค 2022 จะเปิดให้เราได้เล่นแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เจเลยคิดว่า Iconic น่าจะมาให้เปิดถึง 2 แพ็คด้วยกันค่ะ แล้วแพ็คที่จะมาเป็นแพ็คที่ 2 เจเลยคิดว่าน่าจะเป็นแพ็คคันนาวาโลเลยค่ะ ถ้าพี่โคอยากจะดูดซับให้มากที่สุดในท้ายช่วงภาคนี้นะคะ ก็เลยจะไปสอดคล้องกับแพ็ค Iconic ใหม่ ทำไมถึงไม่ใช่แพ็คมาเกเลเล่หรือแพ็คลาอู เพราะว่ามันจะซ้ำกับแพ็คมาดริดคันนาวาโลนี่เองค่ะ สำหรับวันนี้เจนก็มาคาดการณ์ฟีเจอร์และ Iconic Moment ไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบาย